ถ้าพูดถึงรองเท้า Adidas XLG เชื่อว่าหลายๆคนคงยังไม่คุ้นหูกัน แน่
The city is up in the madness. The people is giving the damage. They turn into animal savage.
แต่บอกเลยว่าตระกูลนี้คือเกมเปลี่ยนของสนีกเกอร์ Adidas แน่นอน
You know that I'm winning, I'm top 10. You know that I came from the dog pen. You want it, you get it, you drop dead. The rebel who came from the bottom. My enemies know that I got it. I'm planting my seeds in gardens, then watching them sprout and
วันนี้เราจะพามาเจาะลึก 3 รุ่นที่กำลังมาแรง Adidas XLG Metawave Vento XLG Deluxe Runner และ Adistar XLG แต่ละรุ่นมีจุดเด่นยังไง และรุ่นไหนเหมาะกับใคร เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZICO BKK ช่องที่รวมทุกสิ่งเกี่ยวกับ street fashion ใครที่ชอบสนีกเกอร์ดีไซน์ล้ำๆ เท่ๆ ไม่ซ้ำใคร ต้องดูคลิปนี้ให้จบ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ Adidas XLG Metawave หรือ MTW รองเท้าสุดล้ำที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Ferrofluid หรือของเหลวแม่เหล็กเขายังใช้ Lightstrike และ Dreamstrike เทคโนโลยีใหม่จาก Adidas ที่นิยมใส่ในรองเท้าวิ่งด้วย เพื่อให้สัมผัสรู้สึกถึงความนุ่ม เบา และรองรับแรงกระแทกได้ดี ต่อมา Vento XLG Deluxe Runner รุ่นนี้บอกเลยว่าแปลกใหม่สุดๆ เพราะ Adidas เล่น detail ให้รองเท้าดู fade ๆเก่าๆ โดยเขาใช้เทคนิคการทำสีแบบ Distressed ให้ลุคเหมือนดูผ่านการใช้งานมาแล้ว แต่ออกแบบมาให้ดูวินเทจแบบตั้งใจ และที่เด็ดสุดคือเชือกรองเท้าที่ร้อยมาแบบพิเศษ เพิ่มความเท่ไปอีกขั้น ใครที่ชอบลุค street แนวสปอร์ตแถมอยากได้สีที่แตกต่าง รุ่นนี้มีสีให้เลือกเยอะเลย และรุ่นต่อมา Adistar XLG รุ่นนี้มาในแนววินเทจผสมโมเดิร์นสีเงินตัดกับสีขาว ที่ให้ความรู้สึก futuristic retro คล้ายรองเท้าวิ่งยุค 2000 ที่มีกลิ่นอาย Y2K รองเท้ารุ่นนี้คาดว่าได้inspiration มาจาก Chunky Sneaker ทั้งเขายังใช้โฟม Dreamstrike ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ Adidas ที่ช่วย support เท้า ใส่เดินทั้งวันไม่มีล้าแน่นอน ที่สำคัญคือ match กับเสื้อผ้าได้หลากหลายสไตล์จะลุค street หรือลุคมินิมอลก็เอาอยู่ ใครที่เริ่มชอบตระกูล XLG นี้แล้วไปดูต่อกันได้เลย
You do what you want when you hot. I just spit quick, but the lines so slick. Get up on the record like which one hits. Made another record don't sound like this, but it still hits. I don't miss. I just go, go, go like a go, go flow. And I'm almost known. And I told you so. When I throw these flows like it's Rochambeau. And I ain't too close, it's Joe Smo goes. And I'm not in the middle when I'm hot with a riddle and I got just a minute when I stop and I pivot. All I got is a mission. You not in the windows on top. Go the distance you flop. There's a difference. I'm on my grind. That is all the time. I do not do breaks. That's right. I stay in dry. And look, I'm back with a little bit of that and a little more cash than I came in with. Ready that cat is out that bag, but I still ask for the boy got skills. I don't need her, I don't need him, I don't need help with me, I got this. I can sing songs, I can spit raps, and I can do both, even do this. Word. This how go you pop it, this how go you hot. Funny or now and I drop it. None of the numbers can drop. She be on me and it's true, but I'ma go finish on top. You get what you want when you
หลังจากที่ผมได้ try on ดูแล้ว รู้สึกต่างกันชัดเลย Metawave จะให้ feel กระชับ และมีความนุ่มความเด้ง เนื่องจากเขาใช้โฟมตัวท็อปของค่าย Adidas อย่าง Lightstrike และ Dreamstrike ส่วน Vento XLG Deluxe Runner จะรู้สึกหนักหน่อย แต่ความนุ่มยังคงมีอยู่ ส่วน Adistar XLG ให้ feel คล้ายรองเท้าสายลำลอง ใส่เดินเที่ยวสบายๆได้เลย และนี่เป็นตารางเปรียบเทียบเรื่องน้ำหนักและความสบาย ในมุมมองของผมนะครับ สำหรับใครที่อยากเน้นความสบาย ผสมความเท่ไปในตัว แนะนำ Metawave ตอบโจทย์เลยครับ แต่ใครอยากได้ลุคเท่สุดๆ เท่แบบตะโกน ไปไหนก็มีแต่คนมอง ดีไซน์ไม่ซ้ำใครแน่นอน แนะนำ Vento XLG Deluxe Runner คือตอบโจทย์เลยครับ และถ้าใครชอบแบบเรียบๆใส่ชุดง่ายๆ ไม่แฟชั่นจ๋าจนเกินไป ทั้งยังให้ความนุ่มและใส่สบาย ส่วนตัวแนะนำเป็น Adistar XLG เหมาะสำหรับ Everyday Look match ได้ง่ายเกือบทุกชุดเลยครับ และสำหรับเรื่องไซส์นะครับ ทั้ง 3 รุ่นแนะนำใส่ตรงไซส์ได้เลย เพราะรุ่นนี้เขา oversize ใหญ่ๆอยู่แล้ว หากใครหน้าเท้ากว้างหรือหน้าเท้าบาน ก็สามารถใส่รุ่นนี้ได้สบายๆ ปกติแล้วผมใส่ไซส์ 9.5 US รุ่นนี้ผมก็ใส่ไซส์ 9.5 US ได้เลย สำหรับ Metawave แล้วผมว่าเหมาะกับสาย techwear หรือสาย street ล้ำๆส่วน Vento XLG Deluxe เหมาะสำหรับสาย streetwear ใส่กับพวกจอร์ดหรือ Combat X คือเท่มาก ส่วน Adistar XLG แนะนำให้ match กับ Super Baggy บอกเลยว่าลงตัวสุดๆสำหรับใครที่แต่งตัวไม่เก่ง แนะนำ match ชุดตามได้เลยครับ ส่วนในเรื่องของราคานั้น Metawave ราคาตลาดจะอยู่ที่ประมาณ 8,900 นิดๆ ส่วน Vento XLG จะเริ่มต้นที่ 6,900 ซึ่งแล้วแต่สีแล้วแต่ไซส์เลยครับ ส่วน Adistar XLG จะอยู่ในงบประหยัดนิดหน่อย เริ่มต้นที่ 4,900 นิดๆ เท่านั้น ดูจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆชอบคู่ไหนที่สุด คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย และถ้าหากเพื่อนๆเริ่มสนใจ Adidas XLG ก็สามารถสั่งซื้อเราร้าน ZICO BKK ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไร รอติดตามกันได้เลย เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Darth Vader. Yeah. Yeah. I'ma get what I need. Darth Vader. Yeah. Yeah. Ain't done yet, I'm hunting for more. Ain't done yet, I'm looking for more. Ain't done yet, I'm hunting for more. Ain't done yet, I'm looking.